อ่ะขออนุญาตนิดนึงครับให้คุณเข้มทักทายนะครับผมผู้บริหารของเราทักทายแฟนคลับนะครับแล้วก็คุณลูกค้าของเรานิดนึงฮะ
ครับ
โอเค <laughs> ย่อกว่านี้อีกครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้บริหารและก็ลูกค้าของ
เอสเมอรัลดา
Esmeralda ทุกคนแล้วก็ทักทายแฟนๆทุกคนนะครับ
clinic นะครับ
ขอเสียงบ้านเข้มหน่อยเด้อ
ฮู้
บ้านเข้มมุกมีไหม ขอบคุณขอบคุณที่มากันนะฮะขอบคุณที่มากัน
โอเค จังหวะดีมากเนอะ
จริง จริงจริงตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ตึกใช่ไหมถือว่าเป็นอีเวนต์แรกเลย
ครับนานๆทีได้ออกจากบ้านครับ
ใช่ไหมฮะ เออออกจากบ้านแรกเป็นไงบ้างฮะตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะฮะขับหลงอยู่เนี่ยครับผมทางเข้านี้สี่รอบครับ
ครับ วนวนไปวนมานี่แหละฮะ
วนไปวนมาฮะ
ไปไม่กลับแล้วกลับมาที่นี่มาอีกทีหนึ่งวนไปอีกทีหนึ่ง
ถึงสุวรรณภูมิแล้วฮะ
โอ้โห
แล้วก็วนกลับมาอีกทีหนึ่ง
ตะกี้นะฮะบอกเลยครับว่าคุณเข้มออร่ามาก
ขอบคุณครับ
เข้มส่วนนี้คือจางจางหายไปเลยฮะเข้มเข้มแล้วขอเก้าอี้ฮะเพราะเตี้ยมากเลยตอนนี้ แต่เจอเราเข้มมากนิดนึงฮะ
ครับ
บอกเลยว่าอีเวนต์นี้อีเวนต์แรกตอนที่ work from home มาอย่างเงี้ยครับหรือว่ากิจกรรมอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเรามีเผลอหลุดมั้งไหมแบบกินไปเยอะๆแล้วเผลออุ้งเผลออ้วนมีมั้งไหม
ครับ ฮะ มีครับ
เออ
มีมากๆด้วย
เออเป็นไงบ้างครับตอนนั้น
เพราะว่า แม่ผมทำอาหารอร่อยมาก
เออน้องเข้มน้องเข้มก็ enjoy eating
ครับผมทั้งส้มตำทั้งอะไรมันก็จะ บวม
อ่าเอาใช่เพราะมีโซเดียมเยอะใช่ไหมฮะ
นะครับนะครับ ครับแล้วผมก็เป็นคนที่เวลากินอะไรก็จะค่อนข้างที่จะอร่อยนะครับเป็นคนที่กินอะไรก็อร่อย
อืม อืม อ่า
มันก็เลยมีช่วงที่น้ำหนักมีสวิงหน่อย
ครับอ่าแล้วก็พอน้ำหนักสวิงแล้วเนี่ยถามนิดนึงเรามีวิธีการดูแลตัวเองไงบ้างนะเรื่องของน้ำหนักก่อนแล้วกันนะฮะเรื่องของรูปร่างก่อน
ครับ นอกจากการออกกำลังกายที่บ้านพักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมก็จะนี่แหละครับผมหาตัวหาตัวช่วยนะครับผมบางทีมันไม่ทัน
อืม อืม อ่ะ เออใช่ใช่ใช่
เราก็ต้องมาที่นี่เลยครับผม Esmeralda ครับ
ใช่ฮะ
เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่ามีครบแล้วผมก็ลองมาทำดูและดีจริงๆนะครับผม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างทำแล้วรู้สึกว่าเห็นผลเร็วขึ้นไหม
เราทำหน้าเสร็จทำตัวเสร็จนวดสปานะ
ใช่ ใช่ ใช่
หลับพักผ่อนได้ดีมากครับ
ครบเลย
ครบเลยครับ
เอออ่ะวันนี้ใครที่อยากมานะให้มาที่
ครับ
Esmeralda clinic เลยนะครับผมดูแลทั้งเรื่องของสุขภาพและความงามด้วยใช่ไหมฮะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยออกกำลังกายแล้วซิทอัพวิดพื้นทุกสิ่งทุกอย่างหุ่นไม่ดีสักทีต้องมีตัวช่วย
ครับ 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 บางทีมันไม่ทันครับอย่างผมอย่างเงี้ยพอ
ใช่ไม่ทันหรอก อืม
หลังจากที่กลับมาถ่ายละครได้มันก็ค่อนข้างที่จะหนัก
ครับผม อืม
คือเราตัวช่วยเรามีอะไรช่วยเราได้เราก็พยายามหาครับผมในเรื่องของผิวพรรณผิวหน้าแล้วก็เรื่องสุขภาพก็ต้องมาที่นี่เลยครับผม Esmeralda ครับ
อืม ใช่ อ่า ใช่ฮะผิวพรรณผิวพรรณอย่างเงี้ยเวลาเราออกกองละครเพราะละครล่าสุดนี้เขาเป็นแนวแอคชั่นด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เรื่องเผาขนปะที่เพิ่งจบไป
ครับผม
ที่นี่ไม่ต้องเผา
เผา ฮะ
เลเซอร์เลย ขนหายเกลี้ยงใช่
อ๋อ
ไม่ต้องเอาขน
อันนั้นเผาดำอันนี้
อันนี้เลเซอร์เผาแล้วขาวขึ้น
เลเซอร์ เผาแล้วขาวขึ้น
ขนหาย
มีปัญหาตรงไหน
ทำได้หมด
ทำได้หมดเลย
ผู้ชายเนี่ยหนวดคงหนวดเคราทำได้หมดเลยน้องเข้มเวลาน้องเข้มแบบว่าขี้เกียจจะโกนหนวดโกนเคราอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แบบบางทีแบบขนตามทุกส่วนบนร่างกายเนี่ยผมทำบ่อยมากตะกี้เพิ่งทำมาเหมือนกัน
อืม ครับ อ่า
<laughs> เลเซอร์ขนแบบขนขาขนหน้าอกของรักแร้ทำได้หมดเลย
ครับ ยิ่งนี่เลยครับผมช่วงจะเข้าปีใหม่ทุกคนก็ต้องการที่จะมีความมั่นใจให้ตัวเองเพราะฉะนั้นแนะนำเลยครับผมคลินิกนะครับผมเอสเมอรัลดา
อ่า ใช่ ใช่ ใช่แล้วครับผม ใช่แล้วนะฮะปีใหม่เปิดประเทศแล้วต้องปังเนาะ
ครับ ก็ต้องสวยต้องหล่อครับต้องสวยต้องหล่อครับ
เราต้องสวย เออเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยพอโควิดหายปุ๊บเราก็ต้องถอดหน้ากากอนามัยแล้วพอถอดทำปุ๊บเราต้องสวยต้องหล่อพร้อม
ครับผม ครับพร้อมโชว์พร้อมโชว์
พร้อมพร้อมโชว์
ครับผมจะได้มีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ
เอ อ ใช่ฮะนี่เรื่องของรูปร่างแล้วผิวพรรณดูแลยังไงบ้างเลยเล่าพี่ฟังนิดหนึ่งเล่าให้แฟนคลับฟังนิดหนึ่งฮะเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณ
ครับ เรื่องผิวพรรณใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเจอแดดจัดๆเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะฟื้นฟูผิวได้เร็วนะครับผมก็ต้องมาพึ่งนี่เลยครับผม
อืม ครับ
Esmeralda นะครับผมในเรื่องของทรีทเมนต์นะฮะในเรื่องของเลเซอร์ต่างๆนะครับผมคือสามวันก็สามารถที่จะผิวผ่องขาวได้ละ
อืม ใช่ อืม อ๋อตัวช่วยแบบผิวเร็วเลยตอน
เร็วเลยครับ
ก่อนออกงานอย่างนี้เนาะเพราะก่อนออกงานนี้ต้องมาทำด้วย
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าอีเวนต์ทั้งกลับมาอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์แรกด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นเราต้องสะกดทุกสายตาทุกคนให้อยู่กับเรา
ใช่ถูกต้องสะกดไหมสะกดเนาะ <laughs> ร้องเพลงเพราะไหมเพราะ น้องเข้มไม่ผิดนะดนตรีที่ผิด
ครับ
เออกีตาร์ก็ผิดเมื่อกี้น้องเข้มถูกเออใครบอกน้องเข้มผิดพี่ตีนะ
ครับ ครับ
เด็กดื้อนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวถามอีกนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าเราดูแลรูปร่างผิวพรรณแล้วเนี่ย
ครับ
มีวิธีการอย่างอื่นไหมเคล็ดลับแบบพิเศษพิเศษ แบบของเราเลย
เคล็ดลับพิเศษ
ที่ ใช่ที่จะดูแลบุคลิกภาพให้ดีอย่างเงี้ยมีไหม
จริงๆก็
อืม
ออกกำลังกายครับเพิ่มสัดส่วนต่างๆให้ตัวเองนะครับผมส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเร่งก็จะเป็นการปั่นจักรยานออกตามแบบจุดต่างๆของตัวเองครับ
ใช่ อ่า อ่า
อยากให้มันใหญ่ตรงไหนก็เพิ่มตรงนั้นครับ
โอเคตรงตรงไหนใหญ่บ้างฮะ
แขนขา
โอเค
หน้าองค์หน้าอกครับผม
โอ้ยก็ต้องเล่นเวทบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะก็ต้องดูแลสุขภาพไปนะฮะแล้วเวลาปวดเมื่อยตัวออกกำลังกายนะครับนักกีฬาอย่างเงี้ยเมื่อยตัวก็ต้องมาที่นี่ Esmeralda Wellness Spa เรามีไลน์สปาด้วย
ครับผม ครับ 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 อืม ใช่ใช่ ครับ
เรามีไลน์สปานะฮะนวดกดจุดอย่างเงี้ย
ครับบางทีเราเล่นผิดท่าอย่างเงี้ยวันวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะปวดมากๆเราจะปวดตามท่าที่เราเล่นมากๆ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง ใช่
เพราะฉะนั้นมาที่นี่ค่อนข้างครบนะครับผมมาดูแลในเรื่องของรูปร่างหน้าตาเสร็จแล้วก็ปวดตรงไหนนวดตรงนั้นหายตรงนั้นครับ
ใช่ฮะ ร่าง ถูกต้อง อ่าและโดยเฉพาะหลายๆคนน้องเข้มที่หลายๆคน work from home ไงเพราะบางทีก็แบบว่าอ่ะนั่งนานๆไปหน่อยอย่างเงี้ยเป็นออฟฟิศซินโดรม
ครับ ครับ ครับ
ที่นี่เขามีการนวดกดจุดด้วย
ครับ
ดูแลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับผมอ่าใช่เลยนะฮะก็คือแบบว่ารู้สึกผ่อนคลายไปด้วย
อืม ครับ
ใช่นี่ก็เป็นสิ่งที่ดี
ช่วงโควิดผมเปลี่ยนที่นอนไปสี่อันแล้วครับ
ๆเป็นทำไมฮะ
มันเป็นลูกผมไม่ได้นอนเยอะจัด นอนเยอะฮะนอนเยอะ
กินเสร็จก็นอน
ครับผม
นอนเสร็จก็นอนต่อเออนอนต่อก็ดูดูทีวีต่อแล้วก็นอนต่อเออนะฮะอ่ะวันนี้ในฐานะที่เอสเมอรัลดานะครับก้าวมาสู่ปีที่ห้าแล้วนะครับผมแล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างเงี้ยน้องเข้มอยากจะอวยพรอะไรบ้างไหมให้กับผู้บริหารให้กับ
นอนต่อ ครับ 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 ครับผม
เอฟ ซี ให้กับแฟนคลับให้กับคุณลูกค้าทุกท่านอวยพรได้เลยครับผม
ก็จริงๆได้ยินข่าวมาว่าตอนนี้เนี่ยมีสองสาขาใช่ไหมครับ
สามนะครับสามใช
สามสาขามีที่นี่แล้วก็มีที่พระรามสาม
่ เซ็นทรัลพระรามสามแล้วก็ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์
แล้วก็ อืมใครใกล้ที่ไหนก็ไปดูแลตัวเองตรงนั้นนะครับผมเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะอวยพรเข้มก็ขออนุญาตนะครับผมอวยพรให้กับ
อืม ใช่ ใช่ ครับผม
Esmeralda นะครับผมมีสาขาต่อยอดเพิ่มเป็นร้อยๆสาขานะครับผมขอให้เติบโตแล้วก็ขอให้มี
ว้าว
ฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกวันเลยนะครับผมแล้วก็อยากจะขออนุญาตอวยพรนะครับให้กับทุกท่านที่มางานในวันนี้นะครับผมมีสุขภาพที่ดีนะครับปลอดโรคปลอดภัยนะครับผมแล้วก็มีมิตรภาพที่ดีเดินทางไปไหนก็ขอให้
ใช่ อืม
ปลอดภัยนะครับผม มีความสุขมากๆนะครับผมต้อนรับปีใหม่นะครับ
โอเคครับขอเสียงปรบมือคุณเข้มหน่อยฮะต้อนรับปีใหม่เนาะสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีนี้ปีหน้าก็ต้องรับสิ่งดีๆเข้ามาใช่ไหมมันเอฟ
ครับผม ครับผมเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ปีหน้าเลยครับ
อ่าใช่ครับแล้วปีหน้าเป็นไงบ้างเรามีผลงานอะไรบ้างอัปเดตนิดนึงก่อนเดี๋ยว
ปีหน้านะครับในตอนนี้ก็มีถ่ายละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับแล้วก็เพิ่งเปิดไปก็จะมีชาติพยัคฆ์คมนักเลงนะครับผมแล้วก็รับเชิญนะครับผมบ่วงวิมาลาครับทั้งหมดสามเรื่องเลย
อืม ครับ อ๋อ ครับ โอเค อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนนะครับปีหน้ามีแน่ๆแต่ตอนนี้คุณเข้มไม่ได้มาเปล่าๆนะจ๊ะเพราะคุณเข้มจะมีของรางวัลมาแจกด้วยนะฮะเอาละครับนี่เราไปเล่นเกมกันดีกว่าคุณเข้ม
นี่ ครับ ได้ครับ
เล่นเกมแบบง่ายๆ
ยังไงครับ
เชื่อว่าหลายๆคนตรงนี้เนี่ยเป็นสายมู
ครับ
สายมูก็ต้องพึ่งเรื่องตัวเลขคุณเข้มมีตัวเลขที่ชื่นชอบบ้างไหมมีไหม
อ่า มีฮะมีฮะ
มีเลขอะไรบ้างเอ่ยขอขอเลขเดียวเลขเดียว
เลขเดียว
เลขเดียว
ผมชอบเลขหกครับ
เลขหกเมื่อเป็นคนมีเสน่ห์เนี่ยเลขหกนะฮะเออนะฮะถ้าอย่างนั้น
อืม ครับ
เกมของเราง่ายมากครับ
ยังไงฮะ
ท่านไหนที่มีหมายเลขหกหน้าบัตรเครดิตขอทั้งหมดหกท่านก่อนเดินมาเลยครับ มาเลยฮะเดี๋ยวมีของรางวัลเป็นโปสเตอร์คุณเข้มครับผมแจกให้แล้วก็มี gift voucher จาก Esmeralda แจกให้ด้วยนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษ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 ฮะเดี๋ยวน้องเข้มโชว์นิดนึงนี่ฮะ
อืม
Limited Edition เป็นโปสเตอร์พร้อมกับลายเซ็นนะครับ
ครับเพิ่งเซ็นเพิ่งเซ็นเมื่อเช้า
เขาบอก เมื่อเช้า
ยังร้อนๆอยู่เลยฮะ
โอ้ยร้อนจริงๆด้วยฮะ นี่พูดเลยว่ามันเพิ่งหมดไปแล้วด้วย
ครับ
แต่ว่า อันนี้คือ new collection มาใหม่และเดี๋ยวจะมีการต่อยอดปฏิทินอีกใช่ไหมฮะมีปฏิทินมีแบบโปสตรงโปสเตอร์เยอะแยะเลยอ่ะมาบัตรเครดิตนะไม่เอาเดบิตเอาเครดิตก่อนเครดิตหกท่านมาเลยครับอ่า
ครับผม
Ultra Platinum มาแล้วหนึ่งเข้าแถวเลยครับตั้งนี้เลย มาครับผมอ่ะมาเลยฮะนิดหนึ่งนิดสอง มาเลยฮะ ขอหกท่านก่อนนะครับหมายเลขหก มาเลยนี่เดี๋ยวแจกให้หกท่านก่อนมาฮะถือนี้ก่อนนะครับ หกท่านนะครับแล้วก็รับเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งรีบไปไหนเพราะเดี๋ยวเราต้องลงทะเบียนกันด้วยนะฮะเพื่อที่จะรับ gift voucher เอาไปใช้ได้ที่ Esmeralda นะฮะคลินิกของเรานะครับทั้งสามสาขาเลยนะฮะอ่ะมา หกท่านหกท่านหกท่านก่อนตอนนี้ ถ้าเกินเดี๋ยวบอกคุณเข้มแจกให้ถ้าเกินเดี๋ยวแจก เตรียมตัวก่อนนะครับ มาเลยฮะ ปังปุเร่พร้อมกันนะครับรอบนี้ เรียนเชิญเลย แหมนะฮะไม่ได้เจอเจอกิจกรรมอย่างนี้มานานแล้วนะครับ เกือบปีแล้วนะฮะก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับนี่ น้องเข้มก็วันนี้ไม่ได้มามาปลาด้วยมาแจกของรางวัลแจกของพรีเมียมกันด้วยนะฮะได้ถ่ายรูปคู่ด้วย meet and greet ด้วยนะฮะ นี่กี่ท่านแล้วเอ่ยแต่ถ้าเกินหกให้ให้เลย ตอนนี้หกก่อนหกก่อนแต่เกินหกให้มาเลยฮะ หนึ่งแล้วสองแล้วสามแล้วแล้วก็บอกโปรโมชั่นนิดนึงนะครับสำหรับคุณลูกค้าวันนี้ที่ซื้อสินค้านะครับผมหรือว่าทรีทเมนต์คอร์สต่างๆจากทาง Esmeralda clinic ครบทุก หนึ่งหมื่น บาทจะได้เป็นกระเป๋าลดโลกร้อนและก็ถ่ายรูปคู่กับคุณเพชรอีกนี่ วี ไอ พี สุดท่านสุดอ่ะมาท่านแรกเลยครับ เดี๋ยวน้องเข้มมอบให้เลยครับผมท่านแรกฮะ ท่านนี้เลยฮะ เชิญเลยครับ นี่ เรามี ในซองจะมีเป็น gift voucher นะครับรบกวนลงทะเบียนด้วยเนาะนะฮะอ่ะมา ครับผมอ่ะมาเลยฮะ ท่านต่อไปเข้าแถวได้เลยนะครับบัตรเครดิตนะจ๊ะ อันนี้เป็น Ready Credit อ่ะให้ก็ได้อ่ะ City Bank บัตรกดเงินสดอ่ะ อ่ะด้านนี้ก่อนครับด้านนี้ก่อนเลยนะฮะ โปสเตอร์นี้เป็นโปสเตอร์พร้อมลายเซ็น Limited Edition หมดไปแล้วนี่มาใหม่ มาใหม่ ใช่ ใช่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 วงเงินเต็มทุกคนแหละเราอะ อ่ะ ได้ฮะอ่ะมาครับ ด้านนี้นิดนึงถ่ายรูปคู่กันเลย เข้าแถวต่อเลยนะครับแล้วเดี๋ยว ได้ของรางวัลเสร็จแล้วนะครับผมรบกวนติดต่อ consult นะทีมงานของทาง Esmeralda นะครับ อ่ะมีไหมฮะมาเลยครับรับต่อกันเลย ในอีเวนต์แรกนะครับคุณเข้มน้องเข้มก็คิดถึงทุกคนเลยนะฮะ อ่ะถ่ายรูปคู่กันเอาไว้ มาเลยฮะมีลูกค้าของเราซื้อครบ หนึ่งหมื่น บาทไหมมีไหมเดี๋ยวมารับเลยนะฮะ มารับเป็นถุงผ้าลดโลกร้อนนะครับผมจาก Esmeralda clinic แล้วก็ได้ถ่ายรูปคู่กับคุณเข้มด้วย อ่ะเดี๋ยวผมยืนตรงนี้แล้วกันครับทุกคนจะได้ถ่ายรูปให้ชัดเจน มาเลยฮะมาเลยครับท่านต่อไปได้เลย มาเลยครับ เราจะมีจุด blocking อยู่นะฮะ นี่เข้มหล่อเนาะ เข้มปีนี้อายุยี่สิบสี่ น่ารักนะครับผมก็ดูแลผิวพรรณตามอายุ ส่วนเราสามสิบหก ก็ดูแลไปสามสิบหกโบท็อกซ์ฟิลเลอร์รอยใหม่ก็ต้องมาฮะต้องเป๊ะหน่อยเปิดประเทศแล้วตอนนี้ก็ที่ที่นะฮะเอสเมอรัลดาในนิมิตได้เว้นระยะห่างด้วยนะครับผมตอนนี้ social distancing ด้วยนะฮะ อย่าลืมหน้ากากอนามัยต้องใส่ทุกคนเนาะแล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะครับที่สำคัญวัคซีนอ่าต้องฉีดด้วยนะ มาต่อเป็นระยะห่างด้วยนะครับ social distancing นะฮะ เหลืออีกสองรางวัล สองรางวัลขอบัตรเครดิตใครที่วงเงินเยอะสุดมีไหม เอาแบบง่ายๆกันเลยอันนี้เท่าไหร่บัตรอะไร ได้ เค ที ซี หนึ่งรางวัลแล้วรางวัลสุดท้ายเอา เค ที ซี มีไหมฮะ สี่หมื่นห้า เท่าไหร่สี่หมื่นห้าใครมีมากกว่าสี่หมื่นห้าเท่าไหร่ เท่าไหร่ สี่ สาบานบัตรเครดิตเป็นแค่แสนห้าเอง เป็นสี่แสนห้าสามล้านหนึ่งจัดไปอยู่ไหนล้านหนึ่งอยู่ไหนเชิญด้านนี้เลยฮะ ขึ้นขึ้นเสลี่ยงเลยครับพี่คะ เอ็ม ซี นั่งมันเสลี่ยงเลยไหมล้านหนึ่งด้านนี้นะฮะ พระมหาเทวีเจ้าเสด็จแล้วเมืองทิพย์ อ่ะล้อเล่นล้อเล่นสี่หมื่นห้าเข้าแถวเดี๋ยวให้อีกมีของเอสมันด้าเพิ่มไหม สี่แสนห้าได้สี่แสนห้าด้านนี้เลยแต่ได้แล้วใช่ไหมครับตะกี้ เออต้องปังปุริอ่ะด้านนี้เลยครับ อะไรเอ่ย อ่ะเดี๋ยวรับของจากคุณเข้มไปก่อนนะครับเดี๋ยว gift voucher ไปมอบที่โต๊ะเนาะนะฮะ นี่บ้านนี้บ้านนี้แต่บ้านนี้บ้านนี้มีเพิ่มไหมครับมีเพิ่มอีกใช่ไหมโอเคมาเลยเชิญเลยฮะ ด้านนี้อ่ะมาก่อนเลยนี่สี่แสนห้าเรียนเชิญได้เลยฮะ อยากจะมารูดจังเลยของตัวเองห้าหมื่นอันนี้เอ่ยบัตรเครดิตนะ บัตรเครดิตไอ้นี้เป็นบัตรเดบิตต้องเป็นบัตร ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ อ๋อแพลตินัมโอเคอ่ะมามาเลยฮะด้านนี้เลยมาด้านนี้เลย เดี๋ยวรับของรางวัลจากคุณเข้มก่อน แล้วก็เดี๋ยว gift voucher จะไปให้ที่โต๊ะนะครับรับแล้วอย่าเพิ่งไปไหนน้องๆ consult มาตรงนี้เลยฮะติดต่อ consult ได้เลยฮะ มาเลยฮะ เชิญเลยครับ มาฮะสี่แสนห้าได้เลยครับเชิญเลยฮะเสลียงเสลียงอยู่ไหนเสลียงสี่แสนห้าต้อนรับเร็ว เชิญเชิญไปครับ เอาไปแล้ว อ่ะวะ ได้ไหมมีไหมฮะ และอย่าลืมนะครับเสร็จแล้วก็เจลแอลกอฮอล์เนาะต้อง save ตัวเองด้วยนะ เริ่มจากตัวเองนี่แหละฮะ ผมก็ฉีดครบแล้วล่ะวัคซีนสิบเข็ม โดนหมากัดก็ฉีดวัคซีน <laughs> ฉีดโบท็อกไว้ใหม่ฟิลเลอร์รวมเป็นยี่สิบอ่ะมาตอนนี้เลย นี่ very เข้ม correction ใหม่ เดี๋ยววางจำหน่ายแล้วนะจ๊ะนี่นะฮะ very เข้มอ่ะเดี๋ยวเลยฮะมาต่อ โปสเตอร์คุณเข้มหมดยังเอ่ยพร้อมกับลายเซ็น ยิ้มหน่อยลูกมองกล้องค่ะคนสวยชูสองนิ้วค่ะ เย้ น่ารักเห็นไหมล่ะ น้องเข้มรักเด็ก อ่าอ่ะมาเหลือไหมฮะเหลืออีกสองรางวัลครับผมฟาด ใครมากกว่าแสนหนึ่งมาเปิดเครดิตฟาดเลย มีไหมฮะ มีไหมฮะ โอเคนี่ฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับมีทั้งโน้ตบุ๊กปฏิทินนะฮะแล้วก็มีของอีกเยอะแยะเลยครับใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อที่บ้านเข้มได้ใช่ไหมฮะเวอร์ชันใหม่นะฮะตัวนี้ มีวางจำหน่ายแล้วนะครับอันนี้เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยอ่ะมีอีกไหมขออีกสองรางวัลครับ บัตรเครดิตท่านไหนโชว์เลย มีไหมฮะ วงเงินอะไรก็ได้ตอนนี้มีไหมฮะตอนนี้มีไหม อะ อะไรนะฮะ ติดลบได้จะโชว์ก็ได้ เอาให้อ่ะมาด้านนี้เลยครับ บัตรเป็นอ๋อไปเลยได้เลย มีอะไรฮะ มาเลยมาเลยเร็ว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 เออ ไปดูได้นะครับไปติดตามแฟนเพจบ้านเข้มได้ อ่ะให้ก็ได้ครับผม Express Cash อ่ะมารางวัลสุดท้าย อันนี้ที่จริงอ่ะที่จริงต้องเป็นบัตรเครดิตต้องบัตรเครดิตแหละมีไหมมีไหมตะกี้นี่บัตรเดบิตพักก่อนพักก่อนอันนี้เครดิตอยู่นี่ ไหนเอ่ย ติดลบเหรอ รู้ได้ไหม ขอขอเอาแสนกว่าอ่ะด้านด้านนี้แสนแบบเสลียงเสลียงอยู่ไหน เสลียงอยู่ไหนฮะพระมหาเทวีเจ้าเชิญเลยครับ เชิญนะคะ จะเสวยอะไรไหมคะ หมด โอเค เรียบร้อยฮะนี่ครับคุณเข้มสุดท้ายท้ายสุดเป็นไงบ้างฮะ ใกล้จะปีใหม่แล้วด้วยเนาะใช่ไหมครับผมแล้วก็บอกได้เลยว่าปีหน้าก็จะมีแต่สิ่งดีๆนะครับย้ำอีกทีหนึ่งดีกว่าย้ำเรื่องผลงานนิดหนึ่งว่าเรามีผลงานอะไรบ้างนะครับหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับหรือว่าหลายๆคนที่ชอบน้องเข้มชื่นชอบในผลงานชื่นชอบตัวน้องเข้มด้วยนะฮะได้ติดตามผลงานน้องเข้มฝากผลงานอีกทีหนึ่งดีกว่าฮะ
ครับ ตอนนี้นะครับก็มีเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับผมแล้วก็ชาติพยัคฆ์คมนักเลงนะครับแล้วก็
ครับ อืม
บ่วงวิมาลาครับที่ที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็อยากให้แฟนๆทุกคนนะครับผมรอติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจพวกเรา
อ๋อ
แบบนี้ไปนานๆครับ
ครับเล่านิดหนึ่งว่าทั้งสามเรื่องเป็นยังไงบ้าง
แตกต่างครับเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ
อ่า
comedy นะครับผม comedy โรแมนติกมากๆนะครับผมอยากให้ทุกคนติดตาม
ครับผม อ๋อเป็นเป็น comedy โรแมนติก
เปิดมาก็ฮาครับเปิดมาก็ฮากระจายกันเป็นละครที่แบบว่าเบาสมองมากๆครับ
ฮาเลย โอ้ อ่านะฮะ
ฝากส่วนชาติพยัคฆ์คมนักเลงนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ซี จี
อื
แน่นนะครับผมแล้วก็แอคชั่นก็ค่อนข้างเยอะอยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็บ่วงวิมาลาเนี่ยเป็นภาคต่อของโซ่เวรีนะครับผมความจิ้นความฟินก็มีให้ทุกคนได้รอดูแน่นอนครับฝากด้วยครับ
ม อืม อ่า ใช่ไหมอ่ะครับผมถ้าอย่างนั้นท้ายสุดอีกสักหนึ่งครั้งในการอวยพรนะครับครบรอบห้าปีให้กับผู้บริหารของเรานิดนึงแล้วก็ให้ทาง
ครับ
Esmeralda อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับผมเข้มก็ขออนุญาตนะครับผมอวยพรให้กับ เอสเมอรัลดานะครับผมปีนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ห้า
ใช่ครับผม ใช่ฮะ
หรือเข้าปีที่หกแล้วฮะ
ปีที่ห้าครับกับ
ขอให้อยู่คู่
คนไทย
ทุกๆคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมอยากจะให้เปิดหลายๆสาขามีทันเปิดแบบสิบสาขาร้อยสาขาพันสาขาทั่วประเทศไปเลยนะครับผมขอให้มีแต่
อืม อืม
ลูกค้านะครับผมฐานลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมไม่ขาดสายนะครับ
ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆใช่ฮะคุณเข้มก็ชอบที่จะแบบว่าให้คนได้แบรนด์ตัวเองด้วยเนาะใช่ไหมฮะโอเคครับถ้าอย่างนั้นก็ขอเสียงกรี๊ดยังไงให้กับคุณเข้มหัสวีร์หน่อย
ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวคุณเข้มพักผ่อนด้านล่างนะฮะถ่ายรูปกันได้เลยครับขอบคุณมากเลยนะฮะ